สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Day Runway สุขภาพพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย สองโมงทางช่อง เก้า MCOT เอช ดี เราจะนำสาระน่ารู้เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วนำไปสู่การปฏิบัติแล้วมามอบส่งถึงบ้านท่านเลยครับ วันนี้ผมอยู่กับหมอบิวครับ สวัสดีครับหมอบิวครับเรามาเจอกันแล้ว
อาจารย์สง่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางออนไลน์ Facebook Live เก้า MCOT นะครับก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมในการกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะรับเสื้อจากกิจกรรมลมหายใจเดียวกันนะครับ กติกาเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
ร่วมถามคำถามสุขภาพในรายการ Healthy Day Runway สุขภาพ พร้อมแชร์ไลฟ์จากแฟนเพจ เก้า MCOT มีสิทธิ์รับเสื้อลมหายใจเดียวกัน
คุณผู้ชมครับช่วงโควิดนั้นทุกคนมีอารมณ์คล้ายๆกันนั่นก็คือจิตตกเครียดซึมเศร้า
อืม ครับ
นะฮะหมอบิวครับเคยเป็นนะป่ะ
เอ่อช่วงโควิดนะฮะเราต้องให้กำลังใจตัวเองยังรอดอยู่ครับยังไม่เป็นครับอาจารย์
ใช่ ใช่แต่บางคนถึงกับขั้นฆ่าตัวตาย
ใช่ฮะเราได้ยินข่าวกันเยอะมาก
สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของสุขภาพจิตวันนี้เรามีข่าวดีมาบอกครับท่านผู้ชมว่ามหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชคิดอุปกรณ์ที่เป็นนวัตกรรมหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าแชทบอทนะฮะแชทบอทใส่ใจ
ครับ
by ศิริราช
อืม
เป็นแชทบอทที่จะให้ท่านประเมินสุขภาพจิตของตัวเองแล้วหาทางออกให้ด้วยใช้อย่างไรและมันคืออะไรวันนี้เรามีผู้รู้จากอาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะซึ่งมาอยู่กับเราแล้วในวันนี้ดร.กลกร วงศ์ภาติกะเสรีอาจารย์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ขอบคุณอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
มากๆเลยที่ให้เกียรติกับรายการนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
ครับ
อาจารย์ไม่กลัวโควิดนะเลยมาที่นี่ได้
อ่ายังยังมาได้อยู่ครับ
โอเคครับขอบคุณมาก
ครับผม อย่างแรกครับอาจารย์อยากเรียนถามว่าแชทบอทนี่คืออะไรฮะหลายๆคน
ครับ
เออ
อาจจะยังไม่รู้จักว่าแชทบอทนี่คือบอทคือ
ครับ
robot คือหุ่นยนต์หรือเปล่าเอ่ย
ครับ ก็แชทบอทถ้าเราพูดกันแปลกันตามตรงนะครับแชทก็คือการพูดคุยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
อืม
บอทก็คือหุ่นยนต์ก็คือเป็นระบบโต้ตอบอัตโนมัตินะครับที่
อ๋อ
อืม
เวลาเราพิมพ์อะไรเข้ามานะครับ ตัวบอทก็จะทำการโต้ตอบกลับไป นะครับ
ซึ่งอัตโนมัตินั่นหมายความว่าไม่มีคนเลย
ใช่แน่นอนครับจะไม่มีคนนะครับ
ครับ
จะมีโปรแกรม
เรา
เอ ไอ หลังบ้านนะครับ คอยประมวลผลนะครับ
ครับ
อ๋อ
อยากให้อาจารย์เล่าที่มาก่อนเลยฮะว่าที่มาใส่ใจเนี่ยที่มา
ใช่ น่าสนใจมาก
ครับ
ของ แชทบอทใส่ใจนี้เริ่มต้นจากตรงไหนครับอาจารย์
ครับ ตัวใส่ใจแชทบอทเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเริ่มต้นมาประมาณ สาม ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
เรามีการปล่อยนวัตกรรมตัวหนึ่งที่ชื่อว่าจับใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับการประเมินภาวะซึมเศร้านะครับซึ่ง
อ๋อ
อืม
ผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับ
อืมอืม
ครับ
มีคนใช้งานแสนกว่าคน
อืม
นะครับ
อืม
อืม
แล้วเราเห็นนะครับศักยภาพของเทคโนโลยีที่เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการบริการสุขภาพนะครับ
ครับ
เราก็เลยไม่ไม่หยุดแค่การประเมินนะครับเรา
ครับ
อืมอืม
คิดค้นที่ว่าเราจะทำยังไงที่จะดูแลในเรื่องของอารมณ์ หรือว่าเรื่องของสุขภาพจิตของ
ครับ
ประชาชนได้มากขึ้นนะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าไอ้ตัวแชทบอทจับใจเนี่ยประเมินอย่างเดียว
ครับ ครับ
แต่พอประเมินออกมาแล้วแล้วไงล่ะ แล้วตามมาด้วยตอนนี้เลยมีใส่ใจเกิดขึ้น แล้ว
อืม
ใช่ครับ
ใส่ใจเนี่ยมันประเมินตัวเองแล้วยังไงต่อฮะอาจารย์
ครับหลังจากการประเมินเนี่ยเราจะมีในส่วนของการเจาะประเด็นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดูในส่วนของอารมณ์ผู้ที่เข้ามานะครับหรือว่าประเด็นปัญหาต่างๆนะครับ
ครับ อืม
อืม
ซึ่งตัว เอ ไอ หลังบ้านเนี่ยเราจะ เอาปัญหาเหล่านี้เนี่ยไปโยงในส่วนของระบบการดูแลต่างๆต่อไปนะครับ
อ๋อ
อืม
ดีจังเลย
อ่า
อันนี้เป็นประโยชน์มากเลยหมอบิว
ครับอาจารย์
เวลาเราซึมเศร้าแล้วอยากไปหาจิตแพทย์เนี่ยเราต้องไปที่โรงพยาบาล
ครับ ซึ่งซึ่งในชีวิตจริงนะฮะ เวลาซึมเศร้าทุกคนจะเข้า
ใช่
Google ก่อนครับ
เออ
แล้วก็จะได้การวินิจฉัยโรคหรือคำแนะนำซึ่งถือว่าเป็นคำแนะนำแบบภาพรวม ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคล
แต่อันนี้เจาะจง
อ่าแต่ถ้าเกิดอยากเจาะจงมากๆเนี่ยก็คือต้องไปโรงพยาบาลอ่ะตอนนี้โควิดบ้างล่ะ
ใช่
เดินทางลำบากบ้างล่ะ โรงพยาบาลเป็นแหล่งแพร่เชื้อบ้าง หรือบางคนอายที่จะไม่ไม่กล้าที่จะคุยกับคน
ถูกต้อง ฐานะที่
อันนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์
ฐานะที่ผมเป็นคนโบราณเนี่ยผมอยาก
ใช่ใช่
ครับ
รู้แล้วว่าไอ้แชทบอทตัวนี้เข้าอย่างไร ผมอยากรู้จริงๆ
อ่าใช้ยังไงครับอาจารย์
ใช้ยังไงฮะ
ตัวแชทบอทตัวนี้ครับใส่ใจเราสามารถที่จะเข้า Facebook คือผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะมี
ครับ
Facebook อยู่แล้ว
อืม
อ่า
นะครับเราเข้าไปที่เพจใส่ใจนะครับพิมพ์คำ
อ่าสะกดยังไงหมอบิว
P S Y J A I ครับอ่าเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะ ครับ
P S Y
P S Y J A I ต้องบอกว่าชื่อนี้ชอบมากเลย เพราะว่า P S Y เนี่ยอ่า P S Y เนี่ย
จริงๆแล้วย่อมาจาก
มาจากคำว่า psychology หรือว่าจิตวิทยานะครับ
อ๋อ จิตวิทยา
อันนี้นะครับ P S Y J A I นะฮะอ่าในจออาจจะไม่ค่อยชัดอันนี้
แล้วก็ ใจ อ่า
P S Y J A I นะครับ แล้วพอเข้าไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ก็ต้องทำยังไงต่อครับอาจารย์
ก็กดปุ่มส่งข้อความนะ ครับ
อ่า
send message นะครับเปิดของผมเป็นภาษาอังกฤษกด send message เข้าไป จะเข้าสู่ระบบเป็นเหมือนกับ messenger ที่คุยกันนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้ผมลองกดเข้าไปแล้ว เดี๋ยวลองทำให้คุณผู้ชมดูว่า
อ่า
จะต้องทำยังไงบ้าง เวลาขั้นแรกที่เข้าไปแล้วเนี่ย เขาจะต้องให้เราทำอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็เราจะพูดคุยเบื้องต้นนะครับอย่างคนที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยเราจะทำการประเมินสุขภาพจิตกันก่อน
ครับ ครับ
อืม
นะครับเหมือนกับเวลาเราเจอกันเราอยากจะรู้สุขภาพของคุณก่อนนะครับ
เออใช่
ซึ่งอันนี้มันเป็นการจำลองสถานการณ์ที่นั่งอยู่ต่อหน้าจิตแพทย์
<laughs>
ใช่ครับ
อ่า
ครับอ่ะอันนี้ผมแอบลองทำก่อนเข้ารายการแล้วครับอาจารย์
ลองเอาหมอบิวเลยนะ
เขาก็จะประเมินอาถามว่าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่สถานภาพโสดแต่งงานหย่าร้างนะครับการศึกษาเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอยู่นะครับ
อันนี้หมายถึงเราต้องกรอกข้อมูลเองใช่หรือไม่
เขาจะถามไปทีละคำถามครับแล้วเขาก็มีให้เราง่ายๆเลยเราอาจจะไม่ต้องพิมพ์เองเขามีช้อยให้เราเช่นสมมุตินะครับสมมุติบอกว่าระดับการศึกษาก็ได้มีตั้งแต่มัธยมต้นมัธยมปลายปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมีทุกรูปแบบ
อ๋อ เออเออ มันก็ขึ้น อ่า ปริญญาตรี อืมอืม
ซึ่งต้องบอกว่าสะดวกมาก
อืม
แค่แค่เลื่อนนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนทำเหมือนทำข้อสอบช้อยครับใจที่สุดนะครับ
อ๋ออ๋อ อืม
อาจทำงานโรงพยาบาลสะดวกให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายได้หรือเปล่าแล้วพอเข้าไปเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มรู้จักเรามากขึ้น
อืม อืม
อันนี้น่ารักมากเขาบอกว่าอ่ะมาลองเช็คดวงชะตากันนะครับเขาให้เราเสี่ยงเซียมซีเดี๋ยวอาจารย์ดูนะฮะผมทำไว้เรียบร้อยแล้วเขาให้เราเสี่ยงเซียมซีนะครับ
โอ้มีด้วยเหรอ
พอกดเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ในแอปพลิเคชันปุ๊บ อันนี้เห็นเป็นรูป ซี เอ็ม ซี นะฮะ แอปพลิเคชันกดปุ๊บ อ่ะ เราเสี่ยง ซี เอ็ม ซี เรียบร้อย เขาก็ขึ้นเป็นรูปบอกว่า สิ่งที่ ซี เอ็ม ซี อยากจะบอกกับเธอคือ ทุกคนมีส่วนดีของตัวเองเสมอนะ
อ่า
แล้วเขาก็ถามเราว่าความ อ่า เราคิดเห็นกับเขาเนี่ยมากน้อยขนาดไหน ผมก็ตอบไปว่าจริงเลย ซี เอ็ม ซี ตรงใจเธอดีใจจัง คือเหมือนคุยกับคนเลยฮะ
อ่า
อืม
แล้วทุกข้อความผมรู้สึกสัมผัสได้ถึง
ใช่ใช่
positive thinking หรือว่าความคิดเชิงบวก
ความคิดเชิงบวก
ครับ
อืม
อืม
ครับ
อืม
ดีจังเลย แล้วก็มีภาพไล่ไปเรื่อยๆ มีคำถามนะครับ
แล้วตอนนี้พอประเมินออกมาแล้วอาจารย์เราจะรู้ได้ไงว่าตัวเราเครียดน้อยเครียดมาก
ครับ
ซึมเศร้าหรือเปล่า มันบอกในนี้เลยไหมฮะ
เออ
ครับหลังจากการประเมินเนี่ยตัวระบบเนี่ยจะทำการสรุปผลมาให้นะครับว่าคุณอยู่ในภาวะความเครียดเนี่ยเท่าไหร่นะครับความวิตกกังวลความซึมเศร้ายังไงนะครับซึ่งถ้าคะแนนออกมาสูงมากเนี่ยทางระบบเนี่ยจะทำการแนะนำให้ไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกที
ครับ ครับ
คำว่าคะแนนสูง
คะแนนสูงมากคืออาการน่าเป็นห่วง
ใช่ใช่ครับ
คำว่าคะแนนสูงเนี่ยหมอบิวแสดงว่าอาการน่าเป็นห่วง
เออ ครับ
แสดงว่าคุณเริ่มมีสุขภาพจิตถึงระดับที่ต้องไปพบแพทย์แล้ว แล้วเขาในตัวนี้ก็แนะนำให้คุณไปพบแพทย์
อืม
แต่ระดับไหนที่จะต้องคุยต่อไม่ต้องไปพบแพทย์
ครับ
ครับก็ระดับที่แบบว่าไม่ได้สูงคือระระดับเลเวลที่แบบเพิ่งเริ่มต้นนะครับเพราะว่า
อ๋อ
อืม มีเล็กน้อย มีเล็กน้อย เครียดเล็กน้อย
ใช่เราเราเชื่อว่าเทคโนโลยียังสามารถช่วย support ตรงนี้ได้อยู่
อืม
ครับ
นะครับ
อืม อืม
ต้อง ต้องบอกว่ามัน มันช่วยได้นะฮะอาจารย์ เพราะว่าบางคนเนี่ย อย่างที่เล่าให้ฟังว่าอายไม่กล้าจะไปโรงพยาบาล คุยกับหุ่นยนต์ และข้อมูลตรงนี้ไม่มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือจะไม่มีคือเป็นไปไม่ได้ที่คนจะมานั่งตอบพันกว่าคน
เออ ใช่
นะครับ
พันกว่าคน นั่นหมายความว่ามีคนใช้งานพร้อมๆกันประมาณพันคน
ใช่
ได้เลย
มีมีครับมีครับ
ได้ แล้วแอปนี้ได้สูงสุดพร้อมกันนี้ประมาณกี่
ได้เลย
เออณตอนนี้เนี่ยเราสามารถรองรับได้ประมาณหมื่นคนต่อนาที
คนครับ หมื่น
นะครับ
อืม
คนต่อนาที โอ้ เยอะมาก
ตอนนี้อาจารย์พอประเมินออกมาแล้วตัวผมเนี่ยซึมเศร้าระดับหนึ่งที่ไม่ต้องไปหาหมอหรอกแต่
ครับ
ครับ
ผมอยากจะ consult หรือปรึกษาต่อใน
อืม
ครับผม
เอ ไอ นี้เนี่ยอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างให้ผมฟังนิดนึง
ครับ
ว่ายกตัวอย่างสิฮะ มันจะแก้ยังไง
ครับ ในส่วนของแชทบอทตัวนี้เนี่ยเรื่องของคอนเทนต์หรือเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยเราได้มีการออกแบบจากนักจิตวิทยาและจิตแพทย์นะครับที่จะ
ครับ
move ในส่วนของ session ที่เขาทำการบำบัดจริงๆเนี่ยมาเป็นการพูดคุย
โอเค
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ
อืม
relaxation นะครับเราก็จะมีการส่งสติกเกอร์ให้กำหนดลมหายใจแบบหนึ่ง สอง สาม
แสดงว่า
อะไรแบบนี้
มีการ มีการดูแลเบื้องต้น อาจจะ อาจจะไม่ได้ใช้คำว่ารักษา เพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้พบแพทย์
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นการดูแลเบื้องต้น ซึ่งเป็นการจำลองสถานการณ์มา
ใช่ใช่ครับผม
อืมอืม
อ๋อต้องย้ำว่าเป็นเครื่องมือช่วยในการวินิจฉัยนะครับ ช่วย ช่วยในการประเมินดีกว่า แล้วก็นำสู่การรักษาเบื้องต้น ดูแล
ใช่
ใช่
เบื้องต้น
คือคือที่อาจารย์กลกรพยายามยกตัวอย่าง
ครับผม
ครับ
เช่นฝึกลมหายใจครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้เราผ่อนคลาย
อืม
จากความเครียดหรือความซึมเศร้าได้
ครับ
อะไรอีกครับอาจารย์ยกตัวอย่างซินอกจากฝึกหายใจ
เอ่ออย่างเช่นการคิดบวกอะครับก็จะมีในส่วนของการทำ
เออ
positive thinking นะครับว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราเจออะไรมาบ้างก็พยายามให้เขาตระหนักรู้ว่า
เออ ครับ
ในหนึ่งวันเขาเจออะไรมาบ้างที่มันเป็นบวกไม่ใช่ว่าเรามองแต่เรื่องลบอย่างเดียว
ครับ
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งต้องบอกอาจารย์ว่าเมื่อกี้ผมกดเข้าไปดูมันมีเมนูอื่นๆด้วยนะครับ เมนูหลักก็คงคุยเรื่องของปัญหาสุขภาพจิตนะฮะ มีการคุยเล่นได้ด้วย
อ่าใช่ครับ
คุยเป็นเพื่อนแก้เหงา แล้วก็สามารถคุยได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะว่าคนนี้บอทนี้ไม่หลับไม่นอนฮะ
อืม
ไม่ติดโควิดด้วย <laughs> นะครับ มีข้อมูลสุขภาพจิต แล้วก็สามารถส่งข้อเสนอแนะ อยากอยากถามอาจารย์ว่าตอนนี้มีคนใช้งานใส่ใจแอปพลิเคตัวนี้ฮะประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ณตอนนี้เนี่ยเราเปิดใช้งานมาประมาณครึ่งเดือนนะครับก็มีผู้ใช้งานที่เป็น
ครึ่งเดือนอ่า
unique user ก็คือไม่ซ้ำหน้าที่เข้ามาเล่นนะครับ
ครับ
อืม
อยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าคนเกือบเกือบสี่พัน
โอ้สามพันคน
ถือว่าเยอะนะฮะครึ่ง
นะครับ
ครับ
เดือนนะสามพันกว่าคนอาจารย์
ไม่ต้องกลัวเลยรองรับได้หมื่นคนต่อนาที
ใช่ อาจารย์แต่ก่อนที่เราจะเอามาทดลองใช้กับ สามพันคนเอ้ยก่อนที่เราจะมาใช้กับ
ครับ
สามพัน คนเราไปทดลองแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ ผลการทดลองมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ครับ จากการทำ focus group มาเนี่ยเราค้นพบว่าตัวเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วย support ทางด้านอารมณ์ได้
อุ้ยดีจัง
ในในระดับหนึ่งแต่ว่าต้องเน้นย้ำว่าตัวแชทบอทตัวนี้เนี่ยเรามีจุดประสงค์สร้างมาไม่ได้เพื่อมาทดแทนนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์
โอเค
อ๋อ
นะครับตัวตัว
ครับ
แต่
นี้เป็นเป็นกรอบที่ชัดเจนของตัวเทคโนโลยีตัวนี้
ครับ
อ่า
ครับ
อ๋อ
เอามาช่วยให้ให้คนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเข้าถึงข้อมูลตรงนี้ได้ง่ายขึ้น ผมใช้คำนี้ดีกว่า เพราะว่า
อ่า
ทำให้สบายใจทั้งสองฝ่าย คุณหมอก็ภาระลดลงในแง่ที่ว่าเคสที่มาถึงมืออาจจะไม่ได้หนักหนักหนามาก
แน่นอน
เพราะว่าผ่านการช่วยเหลือดูแลจากแอปพลิเคชันหรือว่าแชทบอทตรงนี้แล้ว
ครับ แต่แต่ถ้าผมมาใช้แชทบอทตัวนี้แล้วเนี่ยหมอบิวแล้วผมไม่ได้ไปหาหมอ
ครับ
แล้วผมก็สนุกอยู่กับตรงนี้ทำให้สุขภาพจิตผมดีขึ้นนะ
ครับ อ๋อเพราะว่าหลายๆคนก็ใช้มือถือเป็นเพื่อนนะครับ
นะ ใช่ เป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็หาทางออกได้
ครับ
อาจารย์แล้วในอนาคตต่อไปอาจารย์พึงพอใจกับแชทบอทไอ้ไอ้ใส่ใจ by ศิริราชแล้วหรือยังอาจารย์พัฒนาจะพัฒนาอะไรต่อครับ
ครับแน่นอนว่าในส่วนของตัวเนื้อหาหรือ session การบำบัดต่างๆเนี่ย
อืม
เรายังมีอีกเยอะคือในในเชิงของจิตวิทยาเนี่ยเรามีกระบวนการการดูแลค่อนข้างเยอะนะครับเราก็พยายามดูในแต่ละขั้นตอนว่ามันมีอันไหนที่เราจะสามารถเปลี่ยนมาเป็นข้อความในการพูดคุยได้นะครับหรือแม้กระทั่งหลังจากนี้เนี่ยเราจะเริ่มมีในลักษณะของการพูดคุยที่เป็น
ครับ อืม
voice interface แล้ว
อ๋อ
นะครับไม่ไม่ได้แค่
อ๋อแต่เป็นเอไอ
ใช่เป็น เอไอ
เป็นหุ่นยนต์
เหมือนกัน
โอ้เจ๋ง
อ
นะครับ
มากเลย
ืมอืมอืมอืม
ครับ เออแล้วต้องต้องบอกว่าเห็นอาจารย์เล่าให้ฟังว่ามีคนใช้งานตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงช่วงอายุเท่าไหร่บ้างฮะ
คือ เออ
จริงๆเรามีตั้งแต่อายุต่ำกว่า สิบแปด จนถึง หกสิบ อัพก็มีนะครับ
หกสิบอัพ อืม
ในอนาคตอาจารย์จะมีแนวทางการประเมินไหมครับว่าแชทบอทใส่ใจ
หลากหลาย ครับ
by ศิริราชนั้นเนี่ย สามพัน คนเนี่ยพอใช้แล้วเนี่ยสุขภาพจิตเขาดีขึ้นไหมความซึมเศร้าลดลงหรือเปล่าเครียดลดลงไหมเนี่ยเราเรามีวางแผนจะประเมินตรงนี้ไหมอาจารย์
ครับ เอ่อจริงๆแล้วในตัวเนื้อหาของแชทบอทเนี่ยระหว่างตอนเข้ามากับตอนออกเนี่ยเราจะมีการถามเขาด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับว่า สุขภาพจิตของเขาเนี่ยดีขึ้นไหมคุณรู้สึกยังไงนะครับซึ่ง
อืม
ที่เราดูเบื้องต้นเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ออกไปแล้วบอกว่าดีขึ้น
ครับผม แล้วมีส่วนไหนที่ต้องไปพบแพทย์ต่อไหมครับ
มีครับมีครับก็ อย่างที่เวลาเราประเมินขึ้นมาเนี่ยแล้วคะแนนสูงๆเนี่ยก็จะส่งทันทีบอกว่าเออคุณควรพบแพทย์นะคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าถึงไม่อยากไปพบแพทย์ก็จะ
อืม
อ๋อ
พยายามถามเขาด้วย
แล้วแล้วแล้วเขาไปหาหมอจริงๆไหมฮะอาจารย์
ดีจังเลย
เอ่อณตอนนี้เนี่ยเท่าที่สอบถามกับโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยมีสายที่โทรเข้ามาเหมือนกันนะครับที่บอกว่าอยากที่จะเข้ามาทำการรักษานะครับเพราะว่าคุยกับใส่ใจแล้ว
เออ เออ
มีมีผลประเมินที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วอยากอยากจะเข้ามาดูนะครับ
โอ้ครับ โอเค มันจะเชื่อมกันได้หมอบิวฐานะที่เป็นหมอ
อืม ครับอาจารย์
คนที่มีสุขภาพจิตไม่ดีเนี่ยก็บอกเรื่องสุขภาพจิตแต่มันไปผูกโยงกับสุขภาพกายยังไง
โอ้โห เต็มๆนะฮะดังคำพูดสุภาษิตที่ว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับ
ยังไง กาย
เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยควบคุมทุกอย่าง
ใช่
ถ้าเกิดว่าจิตใจเราดี มันก็ช่วยส่งเสริมให้สุขภาพเราแข็งแรง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราอารมณ์ดี เรามีแรง มีกำลังใจที่จะไปออกกำลังกายมีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆแต่ถ้าเกิดวันนี้จิตตก
เออ เออ
จิตไม่ดี ทุกอย่างพังหมดหงุดหงิดนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเล่นอยู่กับเทคโนโลยีทุกวัน เราก็เอาเทคโนโลยีตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับอืม
ชัดมากเลยคุณผู้ชมครับวันนี้เราได้ความรู้และได้นวัตกรรมที่สุดยอดมากๆอย่าลืมนะครับว่าโควิดมาเราฉวยวิกฤตเป็นโอกาส
ใช่เลยครับ
เรื่องใส่ใจบายศิริราชแชทบอทตัวนี้ถือว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เกิดนวัตกรรมที่สุดยอดขึ้นมาประเมินตนเองได้พอประเมินออกมาแล้วเครียดไม่เครียดสามารถจะคุยกับแชทบอทได้วันนี้ต้องขอขอบคุณดรกลกร
ครับ
วงศ์ภาติกะเสรีเป็นอย่างมากนะครับอาจารย์ขอให้อาจารย์ประสบความสำเร็จต่อไปครับขอบพระคุณคร
ครับขอบคุณครับผม
อาจารย์
ับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ สำหรับช่วงของเราอัปจัดเทรนด์สุขภาพนะครับ เราไปดูเทรนด์การฉีดวัคซีนในวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ในผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งกันครับ
อืม
นายแพทย์โสรสอนุชปรีดาผู้ช่วยผู้อำนวยการสถาบันมะเร็งแห่งชาติให้ข้อมูลถึงแนวทางการให้วัคซีนโควิดในผู้ป่วยมะเร็งซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดโรคเรื้อรังที่ต้องเร่งฉีดวัคซีนอย่างเร่งด่วนเนื่องจากตามธรรมชาติเมื่อเกิดโรคมะเร็งในร่างกายจะมีเซลล์มะเร็งที่ควบคุมไม่ได้และการให้ยาระหว่างการรักษามักทำให้ภูมิต้านทานในร่างกายต่ำลงเรื่อยๆการต่อสู้กับโรคติดเชื้อโควิดจึงลดลงตามไปด้วยและเมื่อติดเชื้อแล้วจะเกิดภาวะแทรกซ้อนและรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตแนะผู้ป่วยโรคมะเร็งหากมีโอกาสให้รีบมารับวัคซีนโควิดโดยเร็วเพื่อยับยั้งการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตครับทั้งนี้ผู้ป่วยมะเร็งสามารถฉีดวัคซีนที่มีในประเทศไทยได้ทุกชนิดทั้งเชื้อตาย viral vector และ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือแม้แต่วัคซีนไข้ชนิดก็ฉีดได้ยกเว้นวัคซีนชนิดเชื้อเป็นแบบแบ่งตัวที่ไม่ควรใช้ในผู้ป่วยโรคมะเร็งและประเทศไทยยังไม่มีวัคซีนโควิดชนิดนี้ครับ
ช่วงลมหายใจเดียวกันมีข่าวดีมาบอกครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทางโรงพยาบาลภูมิพลและกองทัพอากาศเปิดบริการตรวจและรักษาโควิด
ครับ
สิบเก้า ให้กับประชาชนทั่วทั่วไปแบบฟรีด้วยที่สนามทูปเตมี
ใช่ฮะ โดยจะมีการกำหนดนะครับให้ตรวจวันละ หนึ่งพัน คนตั้งแต่ สามสิบ สิงหาคมก็คือเมื่อวาน
อืม
ไปจนถึง สิบเจ็ด กันยายนนะครับ แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง เว้นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โดยการบริการครั้งนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบครบวงจรหรือว่า one stop service ตรวจพบเชื้อส่งรักษาได้เลยครับ
อืม สามารถลงทะเบียนจองคิวออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ครับท่านผู้ชมครับ แล้วจะเปิดให้จองคิวออนไลน์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาให้จองคิวล่วงหน้า หนึ่ง วันครับเพื่อเข้ารับการตรวจในวันถัดไป
อืม
โดยขอให้เข้ารับการตรวจตามวันและเวลาที่กำหนดไว้ที่อยู่ในการลงทะเบียนครับหมอบิว
ใช่ครับสำหรับประชาชนที่ทำการจองคิวออนไลน์ผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับเมื่อจองแล้วเนี่ยจะต้องมาแสดงตนแสดงตนนะครับเพื่อการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ภายใน สิบห้า นาทีคือเขาจะมีรอบเวลาอยู่ครับอาจารย์
ใช่
ไม่ให้เกิน สิบห้า นาทีนะครับ
อืม
โดยแสดงหลักฐานในการจองคิวเนี่ยก็คือหลักฐานจองคิวในโทรศัพท์ครับบัตรประชาชนตัวจริงสำเนาบัตรประชาชนเอามาด้วยแล้วก็อย่าลืมปากกาส่วนตัวนะครับ <laughs> เอามาไว้กรอกข้อมูลนะครับซึ่งถ้าเกิดใครมาไม่ทันเวลาก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปนะครับ
ถือว่าสละสิทธิ์ไปนะครับทีนี้ดู
อืม
คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับอ่านะครับ
ถึง สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับก็หยิบมือถือขึ้นมาสแกนได้เลย
อ๋อ หมดเขตด้วย
ใช่ครับ
ครับถือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยครับหมอบิวตรวจครบตรวจเสร็จพอเจอรักษาได้เลย
ครับผม ก็รักษาไปเลยนะฮะเอาให้ครบจบเลยนะครับ
นะครับ ครับแล้วพรุ่งนี้มีอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้แหละฮะตอนนี้หลายๆคนอยู่บ้านนอกจากกังวลกับโควิดแล้วเนี่ย
เออ เออ
หน้าฝนฝนมายุงลายก็มาครับยุงลายมาก็มากับไข้เลือดออกนะครับพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสถานการณ์โรคไข้เลือดออกนะครับติดตามได้ใน
อืม
Healthy Day Runway สุขภาพวันพรุ่งนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไปครับแล้วก็ขอบคุณต้นไม้สวยๆจากสวนนงนุชด้วยนะครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ